โมเมนต์สุดฟิน ลิซ่าแบล็คพิงค์ในงาน True ไอ ดี ค้นหาตัวตนของลิซ่าผ่านกิจกรรมสุดพิเศษให้หายคิดถึง ลิซ่าแบล็คพิงค์ในฐานะ brand ambassador ระดับ World Class และเป็นสมาชิกคนสำคัญในครอบครัว True ไอ ดี ได้สร้างปรากฏการณ์เติมเต็มความสุขแบบจุใจให้กับลูกค้า True และแฟนนอมยมกไปพร้อมกับเปิดประสบการณ์ความฟินแบบจัดเต็มผ่านกิจกรรมสุด Exclusive True ไอ ดี โดยลิซ่าได้ส่งมอบความสนุกและแชร์โมเมนต์ความน่ารัก สดใส ผ่านการทำกิจกรรมมากมายและเล่นเกมบนเวทีให้แฟนๆ ได้ส่งเสียงกรี๊ดกันสนั่นลั่นฮอลล์ เป็นกระแส Talk of the Town สนั่นโลกโซเชียล ดันแฮชแท็กเครื่องหมายสี่เหลี่ยม What's Lisa's True ไอ ดี ขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่ง ในประเทศไทยทะยานสูงสุดอันดับ ยี่สิบห้า ในระดับโลกอย่างรวดเร็ว โดยขยับสูงสุดถึงอันดับ สิบห้า ในชั่วข้ามคืน Worldwide Trend ซึ่งในงานได้รับเกียรติจากนายเอกราช ปัญจวีณินหัวหน้าคณะผู้บริหารด้านดิจิทัล บมจ True Corporation ร่วมกล่าวแสดงความยินดีและมอบดอกไม้เพื่อต้อนรับลิซ่าแบล็คพิงค์เป็นสมาชิกคนสำคัญในครอบครัว True ไอ ดี อย่างเป็นทางการพร้อมมรเบิร์นสเวนวินเดล หัวหน้าคณะผู้บริหารด้านปฏิบัติการ กลุ่มดิจิทัลมีเดียบริษัท True Digital Group จำกัด ร่วมจับฉลาก สี่สิบ ผู้โชคดีเข้าร่วมแฟนไซน์กับลิซ่าแบบใกล้ชิด โดยได้รับการตอบรับที่ดีจากแฟนๆ ทั้งในด้านความโปร่งใสและยุติธรรมให้แฟนๆ ได้เข้าถึงโมเมนต์สุดน่ารักที่ทำให้ฟินกันแบบสุดๆนะ True Icon Hall ไอคอนสยาม ในงาน True ไอ ดี จัดให้มีโซนกิจกรรมมากมายให้บลิงและลิลลี่ชาวไทยได้ใกล้ชิดและสัมผัสตัวตนของลิซ่า brand ambassador สาวคนพิเศษของ True ไอ ดี ที่มาร่วมสร้างปรากฏการณ์ความสุข ส่งต่อความเป็น The Next World Class Smart Entertainment แบบจัดเต็มกับกิจกรรมเติมใจ และเจาะลึกเติมเต็มช่องว่างระหว่างแฟนคลับและลิซ่า โดยสอดแทรกข้อมูลฟังก์ชันที่หลากหลายของ True ไอ ดี ตอกย้ำความรู้ใจที่ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ ซึ่งบอกเลยว่างานนี้แฟนๆ และทุกคนที่ร่วมงานต่างถูกตกด้วยรอยยิ้ม ความสดใสและเสน่ห์ที่ดึงดูดของลิซ่าไปแบบเต็ม ลิซ่าได้มอบช่วงเวลาพิเศษกับกิจกรรมสุด Exclusive โดยเริ่มจากการเปิดตัวสุดปังของลิซ่าด้วยการกล่าวทักทายแฟนๆ อย่างอบอุ่น รวมถึงการพูดคุยถึงการเป็น brand ambassador ของ True ไอ ดี และพูดถึงความประทับใจที่ได้เป็นครอบครัวเดียวกันกับ True ไอ ดี ตลอดจนมีการตอบคำถามกับดีเจนุ้ย พิธีกรของงานด้วยคำถามโดนใจจากชาวบลิงและลิลลี่ชาวไทย ซึ่งลิซ่าตอบคำถามได้อย่างน่ารัก เป็นกันเอง พร้อมหยอดคำหวานให้ได้ฟินกันทั้งงาน จนเรียกเสียงกรี๊ดจากแฟนๆ ดังสนั่นตามมาด้วยมินิเกม Find Your True ไอ ดี ที่ให้ลิซ่าตามหากล่อง True ไอ ดี รีโมทและจอที่สามารถดู True ไอ ดี และอีกเกมกับการตามหาอักษรชื่องาน What's True ไอ ดี ที่ซ่อนอยู่ในห้องจากนั้นต่อด้วยการให้ลิซ่าวาดภาพบอกความรู้สึกของตัวเองลงบนเสื้อยืด และนำมาทำกิจกรรมกับแฟนคลับด้วยการเล่นเกมหาผู้โชคดีจากถ่ายภาพในงานพร้อมติดแฮชแท็กเครื่องหมายสี่เหลี่ยม What's Lisa's True ไอ ดี และโพสต์ลงในโซเชียลมีเดียของตัวเอง ซึ่งภาพของใครตรงใจที่สุด ลุ้นรับรางวัลเป็นเสื้อยืดที่ลิซ่าวาดเองกับมือ ซึ่งมีเพียงตัวเดียวในโลก พร้อมรับของรางวัลสุด Exclusive จาก True ไอ ดี หลังจากนั้นถึงช่วงเวลาพิเศษกับการเซอร์ไพรส์ลิซ่าด้วย Fans Project ที่แฟนคลับร่วมทำกับ True ไอ ดี เพื่อเผยความในใจถึงลิซ่าว่าลิซ่าเติมเต็มใจของเราในด้านไหน และช่วยกันแปลอักษรชูป้ายบอกรักลิซ่า ซึ่งทำเอาศิลปินคนสวยประทับใจและยิ้มแทบไม่หุบเลยทีเดียว ปิดท้ายความฟินจนแทบละลายกับความสดใสสุดๆของแบรนด์แอมบาสเดอร์ True ไอ ดี อย่างลิซ่า แบล็คพิงค์ ซึ่งแฟนๆ จะได้เก็บไว้เป็นความทรงจำที่ดีกับกิจกรรม fansign กับผู้โชคดี สี่สิบ คนในงาน ที่ได้รับลายเซ็นจากลิซ่าบนเวที พร้อมมีโอกาสพูดคุยกับลิซ่าแบบใกล้ชิดและเป็นกันเองสุดๆ พร้อมการต้อนรับลิซ่าเป็นสมาชิกคนสำคัญในครอบครัว True ไอ ดี อย่างเป็นทางการ และชวนเปิดประสบการณ์สนุกสุดทุกอารมณ์ที่ True ไอ ดี กับหลากหลายคอนเทนต์ระดับพรีเมียม ไม่ว่าจะเป็นกีฬาสุดมันซีรีส์สุดฟินหนังยอดฮิตหรืออนิเมะสุดฮอต รองรับทุกแพลตฟอร์มอย่างสมบูรณ์ทั้งทั้งแอปเว็บและกล่อง True ไอ ดี ส่งมอบประสบการณ์ความบันเทิงระดับโลกที่เหนือชั้นให้คนไทยได้อย่างแท้จริง ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์คนยุคดิจิทัลอย่างครบครัน ลิซ่าแบล็คพิงค์เผยว่า ดีใจมากๆที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว True ไอ ดี และก็ดีใจมากๆ ที่ได้มาเจอทุกๆคนในวันนี้ต้องขอบคุณ True ไอ ดี ที่ทำให้พวกเราได้มีโมเมนต์แบบนี้ และขอบคุณทุกกำลังใจทำให้ตอนนี้มี energy ล้นๆ และขอบคุณทุกๆคนที่เสียสละเวลามาหาหนูนะคะ และขอฝาก True ไอ ดี ด้วยนะคะทุกคน ติดตามดูภาพบรรยากาศทั้งหมดของงาน What's True ไอ ดี ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทรูไอดี ดอท เน็ต สแลช ที เอช ที เอช หรือติดตามกิจกรรมพิเศษจาก True ไอ ดี ได้ทาง Facebook และ Instagram True ไอ ดี.